พนักงานนวด นวดไปด้วยกินนมไปด้วยทุกคน โอ้ยนวดให้คุณแม่ ก็นึกว่าทำไมถึงเงียบ ที่แท้ปากไม่ว่างนี่เอง กินนมอยู่เหรอลูก อืม แอบกินนมแบทำไมลูก นวดให้แม่ กินนมไปด้วย นวดไปด้วย โอ้โห โชว์แบแก้ว คูมะลูก ตัวคูมะนั่นน่ะ จริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ ให้ นวดนะคะทุกคน อยู่ดีแบบทำท่ามานวดท้องนวดอะไรให้เขาเลียนแบบพ่อเขาอะ เออ ก็เลยก็เลยนอนคว่ำให้นวด นางก็นวด น้องพร้อม good night good night คนดูก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องน้องพร้อม
ไม่จุด
หืม
แม่
ดูดไม่ออกเหรอ
เนี่ย
ไหนไม่ทำให้ ไหนดูสิ
อ่ะ แม่ยุน
อ่ะ อ่ะ
แม่แม่แม่
อ่ะ
แม่ยุน
อะไรลูก
อืม แม่
สิวขึ้น ไม่ออกละ ไปเอาในตู้เย็นมาไป เอาอีกไหม อันนี้ไปทิ้งไป
ไม่กิน แม่แม่
ฮะ
ไฟ
เออนี่แม่ส่องไฟให้ เอา
แม่
เอาเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะทุกคน
แม่
เดี๋ยวส่องไฟให้นางก่อน
เอาเอา
อ๋อแม่แม่ถ่ายอยู่อย่างเดียวเดี๋ยวแม่ปิดคลิปก่อน
อืมตัว
อยู่ไหนนะ
ปวดปวด
แวไปไหน
เนี่ยปวดปวด
อยู่
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
อยู่ข้างล่างเหรอ
เนี่ย
เออเอาไว้นั่นแหละลูก
อ่า
อ่ะหนู เอานวดให้แม่แล้ว นวดให้แม่ต่อ
ไอ้ ไอ
โอ้โห
้ ไอ้
โอ้โห
แม่แม่ทาชีพ
ถ่ายคลิป
เนี่ย
เออ